จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ สำหรับวันนี้การคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม จะร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนของเราในวันนี้ขอแนะนำ2สูตรนะคะท่านผู้ชมแนวทาง2สูตรวิ่งบนของเราก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่1มิถุนายนมานะคะท่านผู้ชม ผ่านมาแล้ว2งวดนะคะท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่งวดวันที่1มิถุนายนในงวดหน้าคืองวดวันที่1กรกฎาคมเพราะฉะนั้นสำหรับ2สูตรนี้ก็ เข้าดีนะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับ2สูตรของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สูตรคำนวณแรกนะคะที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข0และเลข1นะคะในงวดวันที่16มิถุนายน ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก861นะคะท่านผู้ชม861เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว861คืองวดประจำวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมา แนวทางนี้ขอแนะนำต่อเลยนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะเอาหลักพันบวกหลักหน่วย บนขออภัยนะคะท่านผู้ชมเอาหลักพันบวกหลักร้อยบนนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่3บวกกับ1คงที่นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นวิ่งบนของเราในสูตรที่1นี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะ เรามาเริ่มทำการสูตรที่1ด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักพันนะคะเลข1 1บวก8นะคะได้9 9บวก4นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1คงที่นะคะได้4จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2564นะคะ จากสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข4นะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ขอแนะนำอีกสูตรหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ วิ่งบนเหมือนกันก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่1มิถุนายนมาเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม สูตรสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเอาหลัก10ครั้งที่3 3ครั้งนะคะบวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข1และเลข2นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะในงวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้ออก861นะคะท่านผู้ชม861เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว861นะคะในงวดวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมาที่จริงแล้วสำหรับ2สูตรนี้ก็เคยลงให้ท่านผู้ชมในงวดที่แล้วเหมือนกันทั้ง2สูตรนี้นะคะก็เดินมาพร้อมกันนะคะมีตัวเลขชนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะเรามาดูกันนะคะว่าในงวดหน้านะคะการคำนวณเลขเด่นของเราเข้าตัวเลขชนอะไรบ้าง จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณสูตรที่2ด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลัก10ครั้งที่3นะคะ3ครั้งหลัก10ครั้งที่3 3ครั้ง4คูณ3นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1คงที่นะคะได้3จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่2ของเราทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข3นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข3นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณที่2นะคะ ขอเปรียบเทียบทั้ง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่1วิ่งบนของเรานะคะคำนวณได้เลข3และเลข4และสูตรคำนวณที่2ของเราคำนวณได้เลข2และเลข3นะคะ แนวทางทางจะขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางทั้ง2สูตรของเรานะคะเดินผ่านมาแล้ว2งวดก็มีตัวเลขชนนะคะ งวดในงวดวันที่1มิถุนายนก็เข้า2ตัวชนก็มาในตำแหน่งหน่วยบนและในงวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้ชนเลขเด่น1ก็มาในตำแหน่งหน่วยบนเหมือนกันและสำหรับงวดหน้านะคะก็ชนตัวเลข3นะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าแนวทางของเราจะผ่านอีกหรือไม่ในงวดนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนทั้ง2สูตรของเรานะคะท่านผู้ชมชนเลข3นะคะ ก็สำหรับเลขเด่นวิ่งบน มี3ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม2 3และ4นะคะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ